ปวดฮะปวดเราไม่รู้จักมาก่อนว่าเกาเป็นไงได้
อือฮึ
ได้แต่ยินว่าเกาห้ามกินไก่ไม่สามารถเดินได้เลยไม่สามารถขึ้นรถไปทำงานหรืออะไรเครียดมากเพราะว่า ลาป่วยบ่อย
อืม
เพื่อนร่วมงานก็ <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ สวัสดีครับชื่อ พีรวัฒน์โยธินธรรมรักษ์ครับชื่อเล่นชื่อเวดดี้ ทำงานอยู่สายการบินแห่งหนึ่งที่ประเทศสิงคโปร์ครับอยู่ที่นู่นมาสิบเจ็ดปี คือตอนตอนที่ไปจากเมืองไทยอ่ะยังไม่เป็นก่อน ตอนนั้นหุ่นยังดีเลยฮะ
อือฮึ
<laughs> แต่พอไปแต่งงานแล้วไปอยู่กับแฟนที่โน่นแม่ยายทำกับข้าวให้กินเยอะ
อืม
มีทั้งซีฟู้ดอะไรพวกนี้เยอะแล้วเราทานเข้าไปเยอะมันในปริมาณที่เยอะ
อือฮึ
พอทานไปเยอะเข้ามันสะสมแล้วกลายเป็นว่าเกิดเกาต์ เกาต์นี่ก็จะปวดปวดตามข้ออะไรเงี้ยฮะ
อืม
จะไม่สามารถเดินได้เลยถ้าถ้าเกิดว่ามีอาการขึ้นมา ปวดฮะปวด
ปวดขาจู่ๆก็ปวดขาขึ้นมาเลย
เริ่มปวดใช่ปวดขาเราก็ไม่เราไม่รู้จักมาก่อนว่าเกาเป็นไงได้
อือฮึ
ได้แต่ยินว่าเกาห้ามกินไก่
ค่ะ
<laughs> ก็พอพอปวดแล้วก็ไปหาหมอทีนี้หมอที่ที่ออฟฟิศอ่ะเขาจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะไปเช็คค่าเลือด พอค่าเลือดออกมาตัวตัวที่เช็คว่าเป็นเกาหรือไม่อ่ะมันคือ uric acid ถ้าตัวนี้สูงก็แสดงว่าตัวนั้นบอกมาแล้วว่าเป็นเกาแน่นอน
อือฮึ
ของพี่พอไปตรวจแล้วก็ค่าสูงกว่าปกติจริง ก็ถ้าเกิดว่าปวดขึ้นมาก็ต้องกินยาตามที่หมอให้ยาแก้ปวดแล้วก็ยาลดอาการบวม
มันรักษาหายไหมคะ
มันไม่หายมันจะมาเรื่อยๆ อุปกรณ์นี้ต้อง control พวกเนื้อสัตว์ อย่ากินเยอะแล้วก็ตัวผักผักบางชนิดที่มันเป็น ยอดผักอะไรเงี้ยเราต้อง control แต่พี่ไม่ค่อย control ตัวนั้นก็เลยมันกลับมาบ่อย
อือฮึ
พี่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเกาต์เนี่ยอาทิตย์เป็นอาทิตย์ได้ต้องลางานเพราะว่า ไม่สามารถเดินได้เลยไม่สามารถขึ้นรถไปทำงานหรืออะไรต้องลาป่วยอยู่บ้านทีนึงก็ประมาณ
มันปวดมากเลยใช่ไหม
สามถึงห้า วันอย่างต่ำ ถึงจะหาย
แล้วแล้วอาทิตย์หนึ่งพี่ทำงานกี่วัน
ห้าวัน
ห้าวันปวดไปแล้วสามถึงห้าวัน
ทีนี้ ใช่ ตอนนั้นจะเป็นอะไรที่เครียดมากเพราะว่า ลาป่วยบ่อย
อืม
เพื่อนร่วมงานก็ <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะเราลาป่วยบ่อยมากแต่เรามันปวดจริงมันไม่สามารถเดินได้ก็คือเราไม่สามารถที่จะไปทำงานได้เลย พอนานๆเข้าหลายๆปียังไม่หายหมอจะให้ยา long term ก็คือว่าต้องกินตลอดตลอดชีวิต เพื่อที่จะควบคุมไอ้ตัวตัว uric acid ตัวนี้ มันมันไม่ชีวิตไม่ค่อย มันไม่ค่อยปกติฮะเพราะอยู่ๆทานอะไรนิดหน่อยก็ปวดแล้ว
อืม
พอเกานี้ต้องดูแลเรื่องอาหารเป็นอย่างมาก
เขาไม่ให้กินอะไรบ้างคะ
เนื้อสัตว์เนื้อแดง สัตว์เนื้อแดงแล้วก็พวกผักที่เป็นยอดต่างๆอย่างเช่น
สัตว์เนื้อแดง
ที่มียอดผักบุ้งอะไรเงี้ยที่เป็นยอดยอดทานไม่ได้
ใช้ชีวิตยากเลย
ถั่วนี้ไม่ได้เลยแอลกอฮอล์ก็ไม่ได้ อย่างที่พี่เสริมตอนเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วเป็น power shot
อืม
ตอนนั้นก็ มีเซเลฟูดออกมาก็ลองสั่งมาดูก็ลองทาน
มันคือวิตามิน
วิตามินใช่มันเป็นวิตามินทีนี้พอทานไปคือผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าวิตามินถึงอ่ะมันจะช่วยในเรื่องเกาของผมได้หรือเปล่า
อืม
ทีนี้ผมก็ลองสั่งมาดูล็อตแรก ลองชิมดูคือ เอาประมาณไว้ว่าหนึ่งเดือนล่วงหน้าที่จะไปหาหมอลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสั่งแล้วมาลองคือแค่อยากลองเดือนเดียวเท่านั้นถ้าเกิดว่าค่าเลือดวันนั้นที่ออกมายังสูงอยู่ก็แสดงว่าผมก็หยุดแค่นั้น พอหนึ่งเดือนครบปุ๊บไปตรวจเลือดกลายเป็นว่าค่าเลือดค่าเลือดลงมาต่ำกว่าปกติอะฮะ หมายถึงว่าไม่สูงเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าผมก็ยัง ควบคู่ไปกับการรักษาของหมอด้วย ครับคุณหมอก็ถามว่าไปทำอะไรมาผมก็บอกว่าก็กินวิตามินแล้วก็ควบคู่กับยาที่หมอสั่งให้ แล้วก็ดีขึ้นตลอดแล้วคุณหมอก็บอกว่าเออก็ดีก็ขอให้ขอให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าค่า uric acid ของ you อ่ะมันต่ำลงแล้วเพราะว่าถ้าวันนั้นถ้าถ้าหลังจากนั้นเลือดออกมาผลเลือดออกมาแล้วยังสูงอ่ะผมก็หยุด แต่บังเอิญว่าผลเลือดออกมาดีขึ้นโดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมมันอาจจะร่างกายต้องการวิตามินมากขึ้นก็ได้มันจะช่วย มันเป็นอะไรที่ดีใจมาก เพราะว่าผมรักษาเก๊ามาเกือบสิบปี มันเป็นมานานแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เป็นหายเป็นหายเป็นหาย พอมีตัวนี้มาช่วยแล้วเราไม่ไม่เป็นไรเหมือนมันดีขึ้น มันทำให้ชีวิตดีขึ้นมาก มันไม่ใช่ยาแต่เราสามารถกินได้ทุกวัน มันจะช่วยระบบข้างในของเราด้วย คือร่างกายมันก็ต้องการวิตามินอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณมีอาการป่วยอ่ะคุณอาจจะควบคู่ไปกับหมอยาที่หมอให้มา มันก็อาจจะช่วยบรรเทาดีขึ้น